เกาะช้างเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดตราด ภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการลงทุนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และกิจกรรมวิ่งเกาะช้างบิกินี่ รัน ก้าวนี้เพื่อแม่ของแผ่นดิน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ไชยเชษฐ์รีสอร์ทเกาะช้าง อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายพีระเอี่ยมสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานแถลงข่าวการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดตราด ภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการลงทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และกิจกรรมวิ่งเกาะช้างบิกินี่รัน ก้าวนี้เพื่อแม่ของแผ่นดิน โดยมีนายวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด และนายวิชิต สุกระสุยานนท์ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยก่อนเริ่มกิจกรรมได้ทำพิธีถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมยืนสงบนิ่งประมาณหนึ่งนาที และรับชมการฉายวิดิทัศน์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นได้มีการแถลงข่าวการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดตราด ภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการลงทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมปล่อยตัวนักวิ่งโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และผู้มีเกียรติที่เยี่ยมชมการโชว์ทำอาหารพื้นเมือง ขนมพื้นเมืองของจังหวัดตราด จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และผู้มีเกียรติร่วมกันมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน วิ่ง เกาะช้างบิกินี่รัน ก้าวนี้เพื่อแม่ของแผ่นดิน